ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางออกจากบ้านมา วันนี้จะมีอ่าพิธียกช่อฟ้านะคะ บ้าน บ้านหนองบัวโดนค่ะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วัดแสงสว่างโพธิ์ทองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ก็ ไปตลาดกันมานะคะ แล้วก็ไปซื้อ ไปซื้อผัก มาทำมาทำโรงทาน มาให้ทางครัวทางวัดทำโรงทานค่ะ
หมดเลย
ไปตลาดมาเสียดายจังเลยไม่ได้ถ่ายทำที่ตลาดค่ะ เพราะว่าเราแวะทำอ่าแวะสวนบอนสีอยู่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แวะตลาดนี่ค่ะ ก็ไปซื้อผัก พี่สาวไปซื้อผักมา ทำโรงทานกัน มาแจกทาน ดูแม่ครัว ค่ะผู้ชมมาอยู่ที่ บ้านหนองบัวโดนนะคะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเราเองค่ะ บ้านเราเองมา
จ้า
จ้า สาธุสาธุ สาธุดูแม่ครัว ว้า บ้านน้องบัวโดนคือสามัคคีกันแท้ <laughs> บ้านน้องบัวโดนครัวบ้านน้องบัวโดน ยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนแห่งนี้ค่ะ บ้านเราเอง เจิมน้ำพระพุทธมนต์ยกช่อฟ้าค่ะ โดยเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พระเจ้าบอกให้อย่าดึงเด้อ บุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยกช่อฟ้าที่ศาลาการเปรียญค่ะ วัดแสงสว่างโพธิ์ทอง บ้านหนองบัวโดนอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ บ้านของแลนแลนพาเที่ยวเองค่ะ
ร้อยเศร้าเลยแม่เจ้า ร้อยเศร้าถึงไปแซ่ไปละ
<laughs> อวยพรให้อายุถึงร้อยสาวปีเลยค่ะ
ที่รับของกองระฆังครับ
ได้มาแล้ว ขอหน่อย ขอหน่อย
เอวังตวังวิชโยโห ติยาสุตยมังคะเลอปรา
เอาบุญไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะคะ ยกช่อฟ้าค่ะ
อภิเสก พระพุทธานังอาคา
วัดแสงสว่างโพธิ์ทองค่ะ บ้านหนองบัวโดนอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ บ้านของแลนแลนพาเที่ยวค่ะ
สุปาปาต สุขโนสุโห โต ยตุเยตัง จาริสุปตาขินังกาย
ขึ้นไปแล้ว
วาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปตาขินัง ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย อายติธรรมสาธุพร้อมกันดังๆครับสามครั้งครับสาธุ สาธุ สา ธุ อนุโมทา มิ ครับ สาธุครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปจะเป็นการแจกผลไม้มงคล เอาผู้ละเล็กผู้ละ